หกนาที หกนาทีเอาลูก
เออ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออ
ยินดีด้วยนะคะกับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะรอบนี้เรามาได้รางวัลอีกแล้ว
เป็นรางวัลที่มาใน title ใหม่
อ่า
Best Chemistry
ไม่แล้วก็โชว์ที่
ใช่
เอ่อ
ชนะเลยนะ
เขาเรียกว่าเคเคมีหมาเด็กกับแมวแก่ครับอันเนี้ย
เออ เคมีเรามันเข้มข้นขนาดไหน
มันก็จริงเคมีชีวะอยู่แล้ว
เออ
เกรด A บวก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 
บวกบวกเลยเหรอ
S S S เลย
S rank
เออ
ท้ายขอบคุณค่ะขอบคุณแบบสำหรับปีแล้วก็ข่าวโสด
ก็ขอบคุณทาง FEED X KHAOSOD นะครับที่ให้เกียรติพวกเรามามีชื่อเข้าชิงแล้วก็ขอบคุณทางแฟนๆทุกท่านนะครับที่ช่วยกันโหวตจนพวกเราได้รับ
ร่วมโหวต
Best Chemistry Award มา ก็อยากจะให้ทุกคนภาคภูมิใจไปกับมันกับพวกเรานะจ๊ะ
ครับผมบอกเลยว่า สามปีที่ผ่านมาแฟนๆก็ยังแบบว่าช่วยกันแบบเต็มที่แล้วคอย support พวกเรานะครับก็ต้องขอบคุณไปพี่คูเปอร์ด้วยที่
ครับผม
support เราจนถึงทุกวันนี้นะครับ
รางวัลที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เรามาเรามา
เออ
โอ้โห พอดีถ้าจะต้องนับอะนะมันก็
เออ
มันเกินนิ้วเหรอมันเกินนิ้วแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว แล้วส่งอีเมลมาให้
เออ
เรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นเอ่อรางวัล ที่มาจากไม่ใช่ซีรีส์ของเรา
อ่า
อันสุดท้ายเพราะว่าเดือนหน้าเราจะมีซีรีส์ใหม่กันแล้ว
เอ อ มีรางวัลขนาดนี้สิงสารักอายมันน้อยหน้าไม่ได้แล้วนะ
ไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว
เพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มกันอย่างเต็มที่ในกอง
เปิดมาก็หมูพวงเจ็ดศพเลย
เออ แล้วบอกเลยรอบนี้ไม่ใช่หมูพวงแต่เป็นหมู เป็นคนจริงๆมาห้อยเลยเออ
คนจริงๆฮะ
อย่าเป็นผมเลย
ยังยัง มันเป็นยังไงตอนนี้กองในกองมันเป็นยังไง
ในกองค่อนข้างสู้กันอย่างเหน็ดเหนื่อยมากเพราะว่า
สู้กับ
ผีครับ สู้กับผีแล้วก็สู้กับเอ่อเวลาที่ รีบเร่งตอนนี้เพราะว่าเราใกล้แล้วเราใกล้ที่ต้องออนในเดือนหน้าทุกอย่างก็ บวกกับฝนตกจริงๆล่าสุดนี้คือฝนตกด้วยทำให้เราถ่ายทำกันอย่างลำบาก
อ่า
ยกกองไปด้วยรอบหนึ่ง
ยกกล่องไป อะไรนะฮะ
อุปสรรคเยอะไหมก็เอาจริงเราผ่าน ซีนที่หนักหน่วงกันมาได้ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้
ผ่านซีนใหญ่ๆมาเยอะ
ใช่
ส่วนผมเนี่ยอุปสรรคก็น่าจะเป็นเอ่อฝุ่นกับภูมิแพ้เนี่ยแหละฮะ ทำให้แบบว่า เอ่อหน้าไม่ค่อยคอนนะครับมีบางวันหน้าก็น่ารักเชียร์บางวันก็ตอบเชียร์ก็แล้วแต่วันไปก็ไปเดาๆเอาว่าซีนไหนเป็นซีนไหนนะจ๊ะ
เออ
ผ่านซีนใหญ่นี้มันมีซีนหวานไหม
มีแล้ว
มีแล้วเพราะว่าเราปิดโลบ้านสิงหาไปแล้ว
เออ มันเป็นยังไงพี่ภูบอกสิ
มันมีหลากหลายที่มันอยู่มันก็แบบ
รอบนี้มันจะยังไงเพราะว่าผลงานเก่าเราทำไว้ดีเกิน
คือมันคือต้องบอกเลยว่ามันมันเป็นคนละสไตล์อะกับ Mary the Series
อ่า
เพราะว่ามันจะเป็นอีก moment หนึ่งที่คุณเนี่ยไม่เคยได้เห็นพวกเราพูห์-พาเวลกัน
คอมเมนต์อะไร
feel ในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออก็คือหมายถึงว่าเรายังไม่เคยไปเดินป่าด้วยกันไงอ๋ออย่างนี้
อ๋อ โอเคโอเค
เออ
อ๋อ
เออ
ไม่นี่ก็เป็นรักแบบใสๆเป็น
อ่า
feel ปกป้อง
เป็น feel เก็บทรงกันทั้งคู่
คุณต้องรอดูใสจริง
เออ
เก็บเก็บทรงไม่รู้แต่ว่าเก็บศพมีแน่
อันนี้ก็มีแน่เหมือนกันหลากหลายเหยื่อเลยอ่ะ
มีแน่ เปิดมาซีนแรกก็เข้มข้นแล้ว
เราเราอย่างนี้ในกองมีแขกรับเชิญพิเศษไหม ที่ไม่ได้เชิญ
เออ คือเอาจริงคนในกองก็เยอะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันอันไหนคนมากกว่ากัน
ก็จริง
เราก็พยายามพยายามอยู่รวมกันแต่ละคนไว้
เออ
เออ เจอบ้างหรือยัง
ก็มีบ้างๆนิดๆหน่อย
เอาจริงมันก็ ด้วยความเหนื่อยมันก็อาจจะตาพร่าเบลอเออ อาจจะมองเห็นอะไรแปลกๆบ้างแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเพราะว่าเรายังไม่โดนหลอก
แล้วเราทำยังไงแล้วเราทำยังไงตอนเราเบลอ
แล้วก็
ๆโทรหาพ่อให้พ่อนั่งขับรถเป็นเพื่อนด้วย
โอ้ no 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 no
อ่ะคุณบอกผม
ผมขับเองสิโธ่
ไม่หมายถึงว่าคุณ
แล้วเอาคุณมานั่งข้างๆคุณจะได้ไม่เบรกมือเพราะว่าผมขับเองด้วย
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
เรียกว่าเราเรียกว่าเรามีของดี
เรามีเออ
ของแรของแร
เรียกได้ว่าเป็น อันนี้อะไรพระเครื่อง
พระเครื่องก็มา
เออเป็น รุ่นผี
อ่า
เอ อกันผีได้ทุกรูปแบบ ตอนนี้ประมาณไม่ไม่รู้เลยอะประมาณสิบกว่าคิวได้ครับ
เกินแล้วครับ
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่งแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นเอ่อคิวของทางไมเคิลท็อปเทน เซราลิน นิติเวชกันพวกเราก็มีแบบปะปายเพราะพวกเราเนี่ยผ่านห้าสิบ สถานีตำรวจ ซีนเกิดเหตุเราผ่านมาหลากหลายซีนแล้วที่พวกเรายืนกันเป็นมาราธอน
อ่า
ไม่ได้ไปไหนเลย
อ่าแล้วว่าอย่างนี้แบบว่าเรามันก็ต้องผ่าน พอรู้แล้ว เราจะการันตีเรื่องนี้เราในระดับไหนไปในทางทิศทางไหน
หมายถึงไงนะ
ว่า
เราจะเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟในทางไหน
เออเราจะขายเรื่องนี้ยังไงเออ
คุณจะขายไปทางไหนรอบที่แล้วมันเผ็ดร้อนแซ่บซ่ามันแบบนี่ไปละ
ในรอบนี้เนี่ยเอาจริงๆผมว่าเข้มข้น
รอบนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นอาหารเป็นอะไรดี
อาหารเหรอ
ก็ปิด
เฮ้ย
เออมันก็ปิด
ทั้งหมัก
ไม่ได้
เอออาจจะเป็นแบบ feel แบบ
ทุเรียนแล้วกัน ถ้าชอบก็ชอบ
ถ้าไม่ชอบ
ถ้าไม่ชอบก็ไปแล้ว
ถ้าไม่ชอบก็ต้องชอบ
ถ้าไม่ชอบก็ต้องชอบแหละ
เป็น feel
คิดเยอะ
เป็น feel เหมื มือนแบบเออแซนด์วิชสอดไส้
ฮะ
เอาคุณต้องแบบค่อยๆหาไงต้องสืบ
อ๋อ
เออโอ้โห อะไรอ่ะ
แซนด์วิชสอดไส้
มันมาเร็วเกินเหรอมันคิดไม่ทันเหรอ อ่ะแต่ว่ายังไงก็การันตีแฟนๆแน่นอนว่างานนี้เจอแน่
เจอแน่
เจอแน่
ฮาโลวีนนี้
เจอผีแน่ถ้าทุกคนไม่มาดูสิงสาราตายเจอแน่นอน
อ้าว
เออ
เอาละ
แต่ถ้ามาดูเนี่ยคือมีธูปกับสิงหามีปกป้อง
ครับผม
เพราะว่าผีน่ากลัวมากการันตี การันตีเป็นการันเตอร์เลยว่าผีเราแบบ พร้อมหลอกหลอนคน
อ่างั้นฝากแฟนๆหน่อยให้รอเลยฮาโลวีนนี้
ก็ฮาโลวีนนี้นะครับก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะมาช่วยกันติดตามนะครับกับซีรีส์เรื่องสิงสาลาตายนะครับเพราะว่าพวกเราธูปสิงหาแล้วก็เซราลินแล้วก็ตัวละครมากมายนะครับ พวกเรากำลังจะปิดกล้องกันแล้ว
อ่า
พวกเราทำกันอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะให้ทุกคนได้รับชม ซีรีส์สืบสวนสอบสวนพร้อมกับผีด้วยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ เออ